Doubt will be looking to cause even more damage here.
ช้า โอ้โหช้าช้าโอ้โหนี่ยังได้ครับแม็กโทแม็กโทโอ้โหแม็กแฮมฉกโอ้เฟสฉกโอ้โหเฟสนี่ โหดจริงๆครับผมมหาเทพเฟสเย็ดเคครับผม
Beckham.
เชาะแบ็กซ้ายโนหนึ่งจากเกาะอังกฤษวันทูครับผม
Cristiano Ronaldo.
ให้คืนให้กับโรนัลโดหลุด
Looking for space out wide.
เปิดโมงเกมมิ่งครับผม สวยครับผม
McTominay.
โอ้พลาดทุกคนนะ
And he's cut it out.
ไอ้ Nope. โอ้หวานเจี๊ยบจบจัด โอ้ทุกคนถอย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 มาเทพลงมานี่การตัดเกมระดับโลกเอาชิบหายชิบหายเพิ่งอวย
Inzaghi. Now it's Owen.
อยู่ชิบหาย
He's off on a run.
แชมป์อยู่แล้วทุกคนไม่รอดเชลซี เมาส์เจ็บไปนะออกตั้งแต่นาที32เลยนะ เมาส์เจ็บตอนนี้ ครึ่งหลังเริ่มเตะแล้ว48นาทีแล้วฮะ โอ้หลวงพ่อเดย์ผมใบยี่ไม่ฟิตว่ะโอ้ฝืนไปไม่เป็นไรใบยี่ฝืนไปถ้าไม่ไหวเดี๋ยวค่อยเอาออกนะ เฮ้ย เจอหลังห้าว่ะทุกคนฟูแมนยูจะเจาะได้หรือเปล่าฟูไอคอนหลังห้าผม เอาหน่อยเว้ย
The backdrop here, picturesque, idyllic.
โอ้ยทุกคนเอาหน่อยเว้ย สู้เว้ย
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
สู้เพื่อแม่ครับผมปั่นเพื่อพ่อ ยกล้อเพื่อ เธอครับผมมาเอาหน่อยเอาหน่อย
added to a really jovial, happy mood in this.
โอ้
He's had a goal!
โอ้ดีดีนโชว์ไปหนึ่งเซฟครับ super save ไป
Oh, what a wonderful stop!
ดีนเฮนเดอร์สันนะฮะ
Keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
โรนัลโด แม็กควายโอ้โห
It's gone out again,
โผล่ออกหลังไป ครับแม็กควาย
so we'll have a repeat corner.
เฮ้ยติดติดติดกูไปยืนดัด <laughs> ไปยืนติดอยู่
Strong punch.
อัลฟอร์ดได้ไหมได้ไหมโอ้โหไม่ถึงครับผม
Davis. Is there a big chance?
โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเลี้ยงออกไปเพื่อนใจเย็นใจเย็นชอผม ลูกช อ
That's great defending to cover for the goalkeeper and just get something in the way.
ลูกช อ ไปครับผม เหลือไปแล้วครับลูกชอโอ้โหลูกชอกูส่งบอลก็ แบบ
Get the pass he's looking for.
เสียเลยครับผม
Rashford.
แม็กไว้โอ้โหดีน
It's Rashford! He's done very well to get to that.
เฮ้ย ไล่ถึงตอนไหนครับเดี๋ยวเกมนี้ส่งท้าย
Well, as goalkeeper, the keeper has just received an A+ grade.
แล้วนะ ส่งท้ายแล้วครับผม เฟสโอ้โหมหาเทพเฟสอะ
Last-ditch defending, but that'll do.
ฟูไอคอน VS กองหลังระดับโลกใช่
Davis
ไหม
it out wide.
ของจริงนี่เฟสโอ้โหเฟ สมงเชียร์นะดีเขามงไม่เข้านะฮะ
Up to meet it! Just couldn't turn it in.
Well, plenty of moving targets to pick out in the box.
โดนโถมอยู่ ทุกคนจังหวะนี้โดน โถมยังไม่เห็น โกเขาเลยตอนนี้นะฮะ
Obviously increases the chances of the ball being met like that by someone.
13 นาทีแล้ว ครับผม บายี่ อ้าวโอ้โห
He came in hard, very hard.
อะไรกัน เนี่ย เสียเฉย
And that's the end of that.
พลาดแบบง่ายๆเลยครับ
It all started well enough.
ผม นี่โอ้โห แม็กไว
Has a hit!
โอ้โหเกือบโดนส่องอีกแล้ว เกือบไป
That was mighty close.
โอ้โหโดนส่องยับยับโดนยิงประมาณ 3-4 รอบแล้ว
Fred. Beckham.
ไปผมสวยเราขอแบบทีเดียวแบบเน้นๆทุกคน
And here's Cristiano Ronaldo.
ไปโอ้โห
Beckham plays it forward.
เฟ
Rashford.
สดินโยเฟสดินโย โอเคครับผมอ๋อนี่โชว์หนึ่งดักไปครับผม
Beckham. Neither side yet able to find the net.
ไป ครับผม สวยครับผม
McTominay.
โอ้พลาดทุกคนนะ
And he's cut it out.
ไอ้ว้าวหวานเจี๊ยบจบจัดพี่รออยู่ไอ้น้อง
He's
go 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 โอ้โหขอทีเดียวแบบ
There it is!
เน้นๆครับผม
What about that, Jim Beglin?
โอ้
Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that should have been picked up then.
โห ว้าวโอ้โหรอ อยู่
It was both careless and costly from Horizon team.
รอดักอยู่ครับผมอ่านเกมอยู่พี่อ่านอยู่นะไอ้น้อง <laughs> พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย
Deadlock broken. It's 1-0.
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do.
ไปครับผม
Shaw. And it's Beckham. And here's Cristiano Ronaldo. What a ball this is.
โอ้โหลานฟอร์ดส่องไปหนึ่งช็อตครับผม
Rashford! Keeper's done ever so well.
เฮ้ย
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
แบ็คแฮมนั่นแหละจังหวะนี้ต้องแบ็คแฮมครับผม
Bruno Fernandes to take it as usual.
มุมบักไหม
And it's been taken short.
มุมบักไหมทุกคน มุมบักไหมครับโดโดยกมืออยู่ เอา หวานเจี๊ยบโอ้โหโหดเกินนะครับนี่เห็นไหมขอแบบเน้นๆพอไม่ต้องส่องเยอะครับผมโอ้โห
Great leap! At it again in double quick time.
2-0นะครับ โอ้โหโหดเกินครับน้องๆ
Great delivery and a finish to match.
บอกแล้วฟูแมนยูมันไม่ธรรมดา
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
ทีมมันมีของอะครับ โอ้โหเฟส ทีมมัน มีของอะครับ
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
เฟสครับผม เชีย
So the lead now is 2.
กด double touch ไม่ติด
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
โอ้ เกือบแตก ไป ช้า โอ้โหช้าช้าโอ้โหนี่ยังได้ครับแม็กโทโอ้โหแบ็คแฮมฉกโอ้เฟสฉกโอ้โหเฟสนี่ โหดจริงๆครับผมมหาเทพเฟสเย็ดเคครับผม
Beckham.
เชาะแบ็คซ้ายโนหนึ่งจากเกาะอังกฤษวันทูครับผม
It's Cristiano Ronaldo.
ให้คืนให้กับโรนัลโดหลุด
Looking for space out wide.
เปิดโมงเกมมิ่งครับผม โอ้โห โหดไม่ไหว3-0นะครับดูได้บารมีจากแมนยูแล้วเนี่ยทุกคนโอ้โหดู
And already they're looking to run away with it.
โอ้โห โคตรโหดดู3 ลูกครับยิง 3ที
We've reached half-time.
เข้า 3 ลูก
Well, there's really little can be said about the last 45 minutes.
โอ้โหยิง 4 ที ยิง 4ทีเข้า3ลูก โอ้โหบ้าไป
Nothing but penalty saves that it's dull.
แล้ว โคตรโหดแหละครับ 1-6ก็มาเหอะบอกเลยกลัวที่ไหน
One-sided, yes, but packed with excitement.
พูดไปเรื่อย
This looks well and truly sewn up already, Peter.
โอ้โหโหด จริงโอ้โหโหดเกินไปว่ะทุกคน
Please feel free to forget what I've just said,
โหดเกินไปไม่ไหวอย่างนี้เ
but there's a spectacular turnaround.
อาแม็กโทออกอ๋อเฟสฟิตนะฮะ
Really has been an astonishing game, peppered with goals.
เฟสเราฟิต เต็มถังครับผม
You cannot help feeling that the second half will supply more.
โอ้โหโคตรสุด โวยเกิน <laughs> โวยไส้แตกเลยนะ โอ้โห ตอนนี้เอาล็อบสันลงมาแทนนะผม
Is back underway.
ครึ่งหลังเราจะขึ้นทางด้านขวาบ้างนะฮะเมื่อกี้ครึ่งแรกขึ้นทางด้านซ้ายเยอะไปแล้ว
Bruno Fernandes.
มาแล้วลูกจ๋าโอ้โห
Well positioned to make that interception. Owen. And it's Inzaghi.
โอ้นี่การอ่านเกมระดับโลกต้องอย่างนี้โอ้ดูดิโอ้ยืนโคตรแบบถูกที่ถูกจังหวะครับเฟส
Shaw.
double touch ไปหนึ่งครับผม
Fred. And here's Rashford.
บรูโน่ โอ้โหติด
Oh, the ball needed to be better there.
โอ้โห
It's a wasted chance.
บายี่ครับผม
Inzaghi.
ประคองลายอยู่ครับผมบายี่ผมบายี่ประคองลายอยู่ครับ
Owen.
โอ้นี่
The ball's come loose and the chase is on.
มันต้องอย่าง โอ้นี่ โอ้มาไหนๆก็ไหนๆแล้วบายี่ผมติด เครื่องอะติดเครื่องครับ
Work on the right flank. Now, what's next?
บายี่มา โอ้ ชิบหายงานเข้าทุกคนชิบหายพลาดโอ้พลาดช้าไหมไม่เป็นไรช้าโอ้โห
Brush off the ball there. Filippo Inzaghi. It's Inzaghi!
คมเฉยเชีย
Oh, brilliant! That is brilliant!
โดนแล้ว
He's got himself a peach of a goal!
เอาแล้วผม 3-1 ครับผม อย่าทำเป็นเล่นนะคนไม่แน่อาจจะโดน 3-3 ก็ได้นะ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
อย่าเพิ่ง ประมาท โอ้ชิ บหายละ ชิบหายละ แม็กไวแม็กไวแม็ก ไวนี่โอ้โห
They really commit forward and numbers too.
แม็กไวไถนาครับ ผมโอ้โหสวยจัด
It was all very well drilled.
So is this the start of a comeback?
บูโน่
And it's Rashford.
แทะโอ้โหสวยครับผม
He's got options out wide.
fake shot ตบคืนซ้ายครับผมโอ้โหดีส้น รับสั่งครับผมรับสั่งส่งให้มหาเทพทุกคนว่าไง
Fred.
โอ้โหเฟสเย็ดเคชิบหายผมทำอะไรวะเนี่ย โอ้ทุกคนถอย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 มหาเทพลงมานี่การตัดเกมระดับโลกเอาชิบหายชิบหายเพิ่งอวย
Inzaghi. Now it's Owen.
อยู่ชิบหาย
He's off on a He's had a shot!
โอ้โห กูทำอะไร
Taken it!
โอ้
Perfect placement.
เพิ่ง อวยได้ไม่ทัน
The one place the keeper couldn't reach.
ขาดคำชิบหายจ่ายพลาด 3-2
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things.
เอาแล้ว ทุกคน เฮ้ย
Just put your foot through it, and that was a good example.
เอา แล้วผม จริงจังก่อนทุกคนจริงจังก่อน
Great contact, and
เดี๋ยว จะเสมอ
the keeper had very little chance.
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
ส่งไปทาง นั้น
This is threatening to become a really good game.
สวยผมรุด
Well, it was important they didn't get ahead of themselves and lose their discipline.
สวยตบมาเน้นหน่อยเน้นหน่อยจริงจังหน่อยทุกคนหมดจริงจัง
This game plan could now well reward them with an equaliser.
แล้ว เป๊ะ โอ้ยตาเข้าแล้วมา
Would have won it.
เฮ้ย โอ้
Fred has reacted in utter shock here.
เดือดเกิน
For him, the keeper has pulled off the impossible.
จานโดนแล้วครับ ผม เฮ้ยใจเย็นใจเย็นยังก่อนยังก่อน
Beckham plays it short.
fake shot โอ้โหหลอกเป็นดิจิตอลครับผมแบ็คครับเปิดโดโด โคกโอ้โห
And they've been caught out here.
ได้เตะมุมครับเอาดิ
He's done well to get his head on that, but couldn't score.
เหลืออีก 10 นาทีทุกคน
I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
ล็อบสันมาวางบอลนะครับ
They've got to stop the cross.
ลูกนี้แหละทุกคนบอกเลย ลูกนี้แหละมีแตกโรนัลโดผม โอ้ย เฟสเชียร์งานเข้าทุกคนเอาวา ลาน
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
เฮ้ยทุก คนวารานแทนใครวะ เนี่ย มันเปลี่ยนใครออกไบยี่อยู่แม็กควายอยู่เฮ้ย
but will they?
วารานมาไงทุกคน
Gets the better of his man. It's a and the shot!
โอ้ โดน 3-3 เชียร์โอ้โหไม่น่าเลย
Stolen level at the last!
โอ้จบเลยวารานมาแทนใครไม่รู้ทุก คนผมเปิดเปลี่ยนตัวสำรอง
The first touch was absolutely heavenly, and because of it, the finish was a mere formality.
อัตโนมัติอยู่นะ โอ้ทุกคนไม่น่าเลย โอ้ แต่ได้จึงบวกเน้นๆนะเกมนี้ ยังไม่จบ แต่ว่ายังไม่จบ
So all square with almost no time remaining.
ยังไม่จบอะ ครับโอ้โห ไม่น่าเลยโดน 3-3 ไม่น่าปีโชว์แอคอาร์ตเลย ทุกคน
Activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
ตรงนี้ แหละ
I think you have to admire his willingness to keep plugging away, but the manager
เฮ้ยทุก คน
has done him a big favour, I think, by taking him off. You know, he was looking very, very leggy.
โอ้ยบอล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 โอ้ย
You wonder if that's it now, but there may be one more opportunity, Peter, for a late, late steal here.
โอ้ย สวยผมมาลัด เอา บอลบอลบอลมึงเอาบอลดิ เอาโอ้โหบอลออกทุกคนจบเลย นึกว่าไม่เอาบอล เชียร์บอลออกมาแล้ว
And it's Rashford. Now it's Cristiano Ronaldo.
ไปผม ไป
Pogba.
บอกบามาไงไม่รู้เอาวาลามาแทนลูกชอทุกคน โอ้ จบเลยเตะมุมเตะมุมโอ้จบ
Out to the left it goes.
3-3 โอ้เรียบร้อยครับผม
And that's it. What a game. Wonderful start and the right result.
โอ้โห ไม่น่าเลย
Neither side really deserved to lose.
ไม่น่าผิดเล่นเยอะเลยทุกคนโดนครับผม 3-3กู
Well, this looked the most likely outcome.
สาห์นำ 3-0